สวัสดีครับ กลับมาพบกับ 4kings อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำ ช่องที่เล่นดีๆนะครับ การันตีจ่ายจริงมาดูนะครับว่าเราผ่านเติมยังไงได้บ้างนะครับ เติมผ่านอะไรได้บ้างนะครับ ก็ Wallet รับไหมนะรับนะครับ ขั้นต่ำ50 บาทนะครับ ก็ฝากเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เติมเงินกันสดๆไปเลยนะ 50 นะครับ ปั๊บปุ๊บอย่างไวนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะส่ง use มาให้นะกับ password นะครับ รบกวนรอสักครู่หนึ่ง หลังจากได้รหัสยูทมาแล้วครับ ก็เข้าไปได้เลยนะ ปั๊บปั๊บ ใส่ไปเลยนะครับ เข้าไป เกมนี่มีเยอะมากเลยนะครับ ก็มีทั้ง e-sport มีบาคาร่า มีเซ็กซี่ มี ทุกอย่างเลยนะครับ สล็อตอะไรก็มีนะครับ ลองดูนะว่าเพื่อนๆชอบเล่นอะไรนะครับ ก็หลังจากผมก็ เล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะลองถอนว่าถอนได้หรือเปล่านะครับ ต้องลองถอนนะ สำคัญที่สุดนะครับ ฝากไม่เท่าไหร่ต้องถอนออกได้ด้วยนะ เกมนี้ ใส่ไปใหม่นะครับ ถ้าเกิดมันถอนไม่ได้เนี่ยก็แสดงว่าโดนโกงนะครับ ก็ต้องหาเว็บที่ น่าเชื่อถือนะมาเล่นกันนะ ลองดูนะครับว่ามีอะไร ปิดปรับปรุงมั่งนะครับ เราจะได้ไม่เข้าไปนะครับ เข้าไป โยกเงินเข้านะครับ แล้วก็พร้อมเล่น นะหลังจากเล่นไปสักพักนึงเนี่ย ผมก็จะ บวกมาประมาณหนึ่งแหละ ก็ต้องถอนนะครับ ต้องถอนนะ ถ้าเกิดไม่ถอนเนี่ย มันก็จะ ผิดประเพณีนะครับ รบกวนรอสักครู่นะครับ นี่ดูสิ ปั๊บมาแล้วครับ เรียบร้อยเฮงๆ <coughs> ก็ต้องเข้าไปดูก่อนนะว่า เราได้รับยอดโอนมาจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยสนใจจะเล่นนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาได้ที่ @4king นะครับ มี S ด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยก็จะเป็น คนที่ทำเว็บคล้ายๆกันนะมาหลอกนะครับ ก็จะ โอนเงินไม่ได้มันโอนเงินแต่ไม่ได้ยูทโอนเงินแล้วหายอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ ทางเว็บเราก็ไม่ได้รับผิดชอบให้นะครับ สำหรับ Account ที่โอนเข้ามาในบัญชีที่แจ้งเอาไว้เท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับก็ต้องโอนบัญชีที่ทางเว็บได้แจ้งไปเท่านั้นนะไม่งั้นก็จะไม่ได้รับ สิทธิ์ในการเล่นนะครับ นะไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เว็บนี้เนี่ยการันตีนะครับจ่ายจริงนะครับจ่ายจริงแน่นอน โอเคยังไงเนี่ยถ้าเกิดชอบอยากเล่นอะไรก็แอดเข้ามาได้นะครับที่ 4king นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ